ที่รู้ตัวแล้วว่าเป็นกำลังจะเข้าสู่ขบวนการรักษา ถ้าคิดจะฟื้นฟูร่างกายบำรุงร่างกายด้วยวัฒนชีวะควบคู่ไปกันได้เนี่ยก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีมากกว่า สามารถใช้ควบคู่ไปได้กับทุกขบวนการรักษาเลยนะคะ อันนี้ก็คงจะต้องตกลงกับแพทย์แผนปัจจุบันที่ทำการรักษาอยู่ก่อนนะคะ อันดับถัดมาก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งค่ะ ซึ่งเราได้คำถามค่อนข้างเยอะ ก็คือว่าคนที่เป็นมะเร็งแล้วเนี่ยมักจะกังวลละ ว่าพอเป็นแล้วเนี่ยอีกกี่ปีมันจะกลับมาใหม่ในตำแหน่งอื่นของร่างกาย ซึ่งก็มีโอกาสแนวโน้มที่จะเป็นแบบนั้นได้ ในบางคนนะคะ หรือไม่อีกกรณีหนึ่งก็คือว่าภายใต้ขบวนการรักษาด้วยเคมีบำบัดด้วยการฉายแสงเนี่ย จะทิ้งร่องรอยบาดเจ็บไว้กับร่างกายค่อนข้างเยอะ แล้วก็จะเพิ่มมากขึ้นตามระยะเวลาที่ผ่านไป ถ้าสมมุติว่าผู้ป่วยรายนั้นเนี่ยดูแลตัวเองไม่ดีพอไม่ฟื้นฟูตัวเองให้รวดเร็วนะคะ เพราะบางครั้งพอคนเป็นมะเร็งแล้วเนี่ยมักจะฝังใจว่ากินโน่นไม่ได้กินนี่ไม่ได้ นะคะ พยายามตัดทอนอาหารที่มีประโยชน์กับร่างกายตัวเองออกไปโดยที่ไม่รู้ตัว หรือด้วยจากสภาวะของโรคจากขบวนการรักษาเนี่ยจะทำให้ขบวนการรับรู้รสขบวนการย่อยอาหารเหล่านี้มันจะลดน้อยลงหมด ก็เลยจะทำให้ไม่สามารถที่จะรับประทานได้เพียงพอ ร่างกายก็จะทรุดไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ทีนี้วัฒนชีวาสามารถที่จะไปช่วยฟื้นฟูร่างกายได้ไหม ลดภาวะแทรกซ้อนได้ไหม ก็ได้ดีมากๆด้วยชัดเจนมากด้วยกระบวนการที่อาจารย์ได้อธิบายไปแล้วเมื่อกี้ ไปกระตุ้นให้เซลล์มีการสร้างเซลล์ขึ้นมาใหม่ได้รวดเร็ว ก็สามารถที่จะซ่อมแซมตัวเองได้เร็ว ก็จะฟื้นฟูได้เร็ว ขณะเดียวกันเราอย่าลืมว่าเรากระตุ้น killer T cell ขึ้นมาพร้อมๆกัน เพราะฉะนั้นโอกาสที่เซลล์มะเร็งจะไปเริ่มในตำแหน่งใหม่ในร่างกายของผู้ป่วยรายนั้นก็จะลดน้อยลง โอกาสที่จะเป็นมะเร็งใหม่ก็จะ ลดน้อยลงได้นะคะ ขณะเดียวกันควบคู่กับการฟื้นฟูร่างกายให้แข็งแรง แค่นี้ก็จะเห็นได้ว่าวัฒนชีวะก็สามารถช่วยได้ ภายใต้กลไกของการเสริมสร้างเทโลเมียร์ให้ยาวขึ้น เซลล์ร่างกายก็จะพัฒนาตัวเองได้เร็วขึ้น ซ่อมแซมได้เร็วขึ้น สร้างขึ้นมาใหม่ได้เร็วขึ้น ทุกอวัยวะก็จะกลับมา ดีเหมือนเดิมได้ ขณะเดียวกันมีการกระตุ้น killer T cell ขึ้นมา ก็จะจัดการเซลล์เนื้อร้ายที่กำลังจะแปลงร่างมากขึ้นเรื่อยๆได้ ขณะเดียวกันอีก action หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่าจะทำให้ผู้ป่วยกลุ่มนี้ซึ่งปกติแล้วจะเสี่ยงต่อการติดเชื้อได้ค่อนข้างง่าย โอกาสที่จะติดเชื้อก็จะลดน้อยลง เพราะเรามีการกระตุ้น CD4 ขึ้นมาพร้อมๆกัน นะคะถ้าฟังตรงนี้แล้วก็จะเห็นได้ว่าวัฒนชีวาค่อนข้างจะเป็นมิตรกับ ผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งหรือผู้ที่กำลังวิตกกังวลว่าตัวเองจะเป็นมะเร็งหรือผู้ที่เป็นมะเร็งผ่านกระบวนการรักษาแล้วนะคะก็สามารถที่จะกลับมาฟื้นฟูได้ แล้วที่สำคัญเลยก็คือถ้าใครย้อนกลับไปดูประวัติการพัฒนาวัฒนชีวาเราพัฒนามาจากสูตรภูมิคุ้มกันสมดุลที่ จัดการดูแลผู้ป่วยมะเร็งมาแล้วเป็นจำนวนนับพันพันรายทุกคนหายจากมะเร็งแล้วแต่กลับมามีสุขภาพที่แข็งแรง ดีขึ้นหรือดีมากกว่าเดิมด้วยนะคะซึ่งกลไกตอนนี้เราก็ตอบได้ชัดเจนแล้วด้วยวัฒนชีวาว่ามีพื้นฐานในการเพิ่มความยาวเทโลเมียร์ได้เพราะฉะนั้นเราก็ผนวกความรู้ตรงนี้ขึ้นมาเป็นวัฒนชีวาที่เพิ่มความยาวเทโลเมียร์ได้ดีมากขึ้นขณะเดียวกันก็คงคุณสมบัติในการเพิ่มปริมาณ CD4 จัดการกับ เชื้อโรคต่างๆแล้วก็เพิ่ม CD8 ซึ่งเป็นเซลล์ทีพิฆาตนั่นเองนะคะ สรุปวัฒนชีวาสามารถช่วยจัดการเรื่องเนื้อร้ายได้ ดีในทุกระดับนะคะเพียงแต่แค่ว่าให้ทำความเข้าใจให้ถูกต้องแล้วก็ดูแลตัวเองควบคู่กันไปด้วยนะคะถ้าจำเป็นจะต้องเข้าสู่กระบวนการรักษา ตามปกติซึ่งถ้าร่างกายรับได้ก็จะควบคู่ไปด้วยกันได้ไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ ค่ะถัด